สวัสดีครับชาวโซเชียลแทนทผมมาโคโอโจคณะขนมฝุนน่นเศษปากถึงแม้วัดเหลี่ยมเนียนะถ้าจะมีอะไรจะอะไรกันผ,ผมว่าเจ้อผมได้ที่หมู่เกาะตุรกีกรประเทตศตุกรตกีติดกับสียัหมอมีเลี้ยวไปที่บ้านเจดีเลี้ยวซ้ายไปบริเวณที่ของเถอะนะที่จะมาคนรอบยิงมาฆ่าผมมันอย่ทาทำอะไรผมเนี่ยขอบอกไปเลยนะอย่ามาเลย เมที่ลูกน้องผมไปพูดอะไรไว้ไปทำอะไรไว้นะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะโทษผมอ่ะเอ็กซี่ฝั่งจนถ้าจะมีอะไรใหผมไปไหนก็โซบอกผมได้๋ยวจะให้เบอร์ไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามโทรถามบักเอาจะดูกระโปรงจะมกกระดออะไรก็มาเหอะผมมามั่ว ก้จย,ย,ยอ่ะกข้าายอ่ะมีคำถามไหมถามไหมี่มีไป